ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ มันอาจจะไม่ได้ชนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากเรียกขวัญกำลังใจของน้องๆทุกคน แล้วก็ในทีมของเรากลับมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้เป็นทีมของเราเอง แล้วก็ให้สนุกสนาน แล้วก็ให้มีความสุขในการเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างวันนี้ชมรู้สึกว่าในสนามอะน้องๆเต็มที่ทุกคน แล้วอย่าง6ตัวหลักไม่ได้จริง ๆ หรือว่าอาจจะมีการแบบบาดเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในรูปแบบเกมนั้นๆเขาอาจจะแบบว่าดักทางถูกเราก็ส่งน้องๆที่เป็น ตัวสำรองลงไป ซึ่งณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าตัวสำรองไม่ใช่ตัวสำรองอีกแล้วนะคะ สามารถทดแทนรุ่นพี่ๆได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆที่น้องลงไปแล้วโชว์ศักยภาพ แล้วก็กระตุ้นพี่ๆให้อยู่ในเกม แล้วก็วันนี้รู้สึกสนุกมากๆจริงๆค่ะ คือเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดาเราพูดอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพูดทุกๆปีอยู่แล้ว เพราะว่าในเรื่องของ เกมกีฬาทุกคนเหมือนเล่นเกมมันก็จะมีอารมณ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเชียร์ก็เชียร์คนอาจจะตำหนิ ตีก่อก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ว่ายังไงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียกำลังใจนะตรงนี้ แต่นักกีฬาเขาจะ เห็นไม่เห็นอันเนี้ยชมไม่ทราบแต่ว่าชมรู้สึกว่าทีมของตัวเองอะรู้สึกว่าแบบหัวใจแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีจาก ส่วนมากเราจะเห็นกำลังใจที่ดีมากกว่าคนที่จะมาติมาก่ออันนี้เราเข้าใจสำหรับคนที่มีอารมณ์ในด้านเกมกีฬามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจาก2สนามที่ผ่านมาใครจะว่ายังไงอ่ะเราไม่ได้สนใจเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้อันนี้เราพูดจริงๆว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้แต่เราก็ยังไม่ได้แบบกดดันพูดถึงโอลิมปิกอะไรมากมายเราอยากจะ บูสต์ทีมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงการเริ่มต้นว่าอย่างปีก่อนที่เราทำได้ดีเนี่ยเราค่อนข้างมีเวลาเตรียมทีมกันถึง2ปีซึ่งเวลาโควิดนะคะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศสักเท่าไหร่แต่ปีนี้น้องๆทุกคนอ่ะ จากปีที่แล้วผลของจากปีที่แล้วค่อนข้างแบบบูสต์ทีมได้ดีพอทีมดีน้องก็มีศักยภาพไปเล่นต่างประเทศพอกลับมามันก็เป็นอะไรที่ยากอย่างสังเกตได้จากทีมต่างประเทศบางคนตัวหลักเขาก็ไม่ได้มาเล่นแต่เขามีตัวที่สามารถทดแทนเขาก็ มีการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีมก็มีแพ้มีชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใน VNL ซึ่งมองได้เห็นชัดว่าแต่ละทีมอ่ะเขามีการวางแผนอย่างเราก็เช่นกันแต่ว่าของเราอ่ะศักยภาพของทีมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรค่อนข้างน้อยตัวเลือกค่อนข้างน้อยมันก็เลยทำให้ที่จะต้องเป็นแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะฟิตร่างกายกลับมาเหมือนกันเช่นกันนักกีฬาเองก็เช่นกันดังนั้นแล้ว มันออกมาแบบเนี้ยชมมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดเริ่มต้นด้วยว่าการที่เราจะรวมทีมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะอะไรซับซ้อนมากๆเลยอันนี้อยากให้เข้าใจตรงนี้แต่ว่าณตอนนี้เดินทางมาถึงสนามที่3อ่ะเรามีความรู้สึกว่าเรื่องสภาพร่างกายเรื่องสภาพจิตใจอะไรทุกอย่างอ่ะน้องๆค่อนข้างแบบ comeback ค่อนข้าง 100% ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากำลังใจที่มีนะตอนนี้ดีมากๆค่ะ